สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับหนึ่งเช่นเคยค่ะ ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง ติดที่โรบินสันบุรีรัมย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะหนึ่งก็จะพาคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มาชมกับรถที่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมมากๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะรถก็มาจอดแล้ว เดี๋ยวจะพาไปชมกันค่ะว่าเป็นรุ่นอะไรกันไปชมกันเลยค่ะ และสำหรับคันแรกนะคะเป็นตัวรุ่นตัว Cab โฟร์ เกรด S นะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ รุ่นนี้มีให้คุณลูกค้าเลือกสองสีนะคะ ก็จะมีสีขาวกับสีบรอนซ์เงิน สีขาวราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาท และก็สีบรอนซ์เงินราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท ถ้าหากว่าใครอยากได้แบบจัดเต็มแบบนี้นะคะ เปลี่ยนเพียงแค่ล้อแม็กนะคะ ก็สวยแบบนี้แล้วนะคะ ในราคารถที่ หกแสน กว่าบาทราคาเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าก็สวยเหมือนรุ่นพี่เลยสำหรับคันนี้นะคะ ขนาดซีรีส์ยางอยู่ที่ สองสี่ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ถ้าหากว่าใครชอบแบบนี้ก็สามารถที่จะแต่งแบบนี้ได้เลย แล้วก็ในเรื่องของการจัดทรงก็แล้วแต่คุณลูกค้าเลยค่ะ ชอบแบบไหนจัดทรงให้ได้หมดตามใจคุณลูกค้าเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมคะสำหรับ Cab โฟร์ ค่ะ เกรด S นะคะรุ่นนี้ นอกจากราคาของตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส ที่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หกแสน กว่าบาทแล้ว ภาษีประจำปีของเขานะคะยังถูกอยู่ถูกอีกด้วยนะคะภาษีอยู่เพียงแค่ สองพันสี่ร้อย กว่าบาทต่อปี เรียกได้ว่าเป็นรถปิกอัพที่มีค่าภาษีประจำปีที่ถูกมากๆเลยสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ที่เป็นรถครอบครัว แล้วก็สามารถที่จะบรรทุกของต่างๆได้ด้วย เพราะว่าเรามีพื้นที่กระบะทางด้านหลังให้คุณลูกค้า เอาไว้ใส่สิ่งของเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ ก็สามารถสอบถามหนึ่งเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมคันที่สองกันค่ะ มาค่ะสำหรับคันที่สองนะคะ ต้องบอกว่าหน้าตาด้านหน้าของเขาก็จะเหมือนกับเจ้าตัว Cab โฟร์ เมื่อกี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Spec Cab ค่ะ รุ่น หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ ต้องบอกว่ารุ่นตัว Spec Cab นะคะ เขามีทั้งตัวเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี และก็มีเครื่อง สามพัน ซีซี เอาไว้เป็นทางเลือกด้วย แล้วก็สำหรับตัว สี่ ประตูเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะมีเกียร์ออโต้ด้วยค่ะ ส่วนรุ่นตัวนี้นะคะก็มีเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดา แล้วก็เกียร์ออโต้ให้เราเลือก และก็มีเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี เกียร์ธรรมดา เอาไว้เป็นทางเลือกให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ ชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะคะกับตัวแคปโฟนะคะ เป็นเกรดตัว S นะคะ แต่ว่าแตกต่างกันที่ตรงนี้ก็คือเป็นตัวรุ่นแคปนั่นเองค่ะ อันนี้ก็มีการเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ ให้ดูมีความเท่มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าเปลี่ยนแค่ล้อนะคะ แต่ก็ดูสวยขึ้นแล้วนะคะ สำหรับใครที่อยากได้รถปิกอัพไปใช้นะคะ มีความอเนกประสงค์นั่งก็ได้นะคะ บรรทุกก็ดี คันนี้เลยค่ะ ราคาย่อมเยานะคะ รุ่นเริ่มต้นค่ะ ตัวเกรด S สังเกตได้ว่าจะเห็นว่าขายดีมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าชอบนะคะ อีกหนึ่งคันค่ะ Highlander นะคะ รุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูเกรดรถกันค่ะว่าเป็นตัว แอล ดี เอ หรือว่าเป็นตัว Z นะคะ ขออนุญาตเดินไปทางด้านท้ายนะคะ รุ่นตัวนี้เป็นตัว Z นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนัง เดี๋ยวอันนี้พี่พิชิตนะคะ ก็จะไปส่งรถให้คุณลูกค้านะคะ ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์นะคะ คุณลูกค้ารอรับรถอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ และก็คันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรุ่น Isuzu X Series สี่ประตูยกสูงค่ะ รุ่นนี้นะคะก็มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้เลย แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าชอบที่จะใช้งานรถแบบไหนนะคะ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นพิเศษนะคะ X Series ค่ะ ตกแต่งมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ ถ้าใครชอบแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามหนึ่งเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ คันนี้นะคะ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแม็กอะไรเลย เพราะว่าเป็นแม็กที่มาจากโรงงานแบบนี้เลย ถ้าอยากเพิ่มความโดดเด่น เพิ่มเติมเข้าไปก็สามารถเปลี่ยนแม็กได้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ชอบรุ่นไหนโดนใจรุ่นไหนก็สามารถสอบถามหนึ่งเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ